สวัสดีครับท่านเพื่อนพ้องพี่น้องการเกษตรที่เคารพครับผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนของการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนพร้อมด้วยหญิงเกษตรมาอยู่ที่หมู่3บ้านสตอน้อยตําบลตกพรมอําเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีเพื่อจะมาดูประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของคู่หูมัสจรร์เวอร์แพน์เวอร์เพนตไคจูซานในการที่เขาปฏิบัติงานให้กับต้นไม้ สร้างความสมบูรณ์จนถึงขั้นที่เรียกว่าต้นทุเรียนหมอนทองอายุ12ปีมีลูกถึง250ลูกต่อต้นพร้อมแล้วพบกับเจ้าของสวนทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะครับผมผมขออนุญาตทราบชื่อจริงนามส,สกุลจริงของพี่ผู้หญิงก่อนครับ<อ>ชื่ออะไรครับชื่อประหยัดแก้วคุณค่ะครับชื่อเด่นชื่อรัดค่ะอ๋อพี่รัตนะครับพี่ผู้ชายแล้วครับผมชื่ออนันต์ผีพืชครับชื่อเล่นชื่อว่ากุ้งครับกุ้งนะครับสวนที่นี่เนี่ย ปลูกทุเรียนพันธุอะไรครับพันหมอนทองครับมันมีจํานวนสักกี่ไร่ครับสา <30 S 3> มสิบไร่ยี่ส <28 S 1> ิบแปดร่ยี่สิบแปดถึงสามสิบไร่ครับซึ่งโดยประมาณไว้อย่างนั้นยี่สิบแปดถึงสามสิบไร่แล้วก็มีจํานวนต้นทุเรียนที่ให้ผลผลิตเนี่ยนะครับกี่ต้นครับตอนนี้ผลผลิตนายอยู่ราสองร้อยต้นสองร้อยต้นนะครับเราเนี่ยมีต้นทุเรียนที่อายุสิบสองปีอยู่ด้วยใช่ไหมครับครับ มีกี่ต้นครับอายุสิบสองปีสิบสองปีประมาณหนึ่งร้อยต้นครับแล้วต้นอื่นล่ะครับประมาณสามปีก็มีครับสองปีหนึ่งปีมีมันตายไปเยอะครับพี่กุ้งครับตอนที่รู้จักครั้งแรกเนี่ยคู่หูมาสะจันเนี่ยเรารู้จักมากี่ปีแล้วครับปีที่แล้วครับแต่ใช้ไม่เต็มที่ครับแต่ปีนี้ใช้เต็มที่ครับหมายถึงปีหกสองหกสองใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าใช้ปีที่แล้วมันจะมาออกผลปีนี้ไงแสดงว่าต้องรู้จักตั้งแต่ปีหกสองปะรู้จักตั้งแต่ปีหกสองนะครับเนาะครับ ปี6กสองที่เรารู้จักนั้นก็ใช้จากการแนะนาของใครครับป้าน้องครับป้าลุงสมยศครับเกายาใช้ดีครับถช้ได้น้าหนักดีลูกโตผลใหญ่ลูกขยายดีครับผมคิดว่าจะเป็นปัญหาหรือเปล่าไม่น่าเชื่อนะครับครับเลยลองใช้ดูครับตอนแรกใบมันไม่ค่อยจะเท่าไหรอ่อ่ะพอหลังจากทดลองใช้ดูประมาณไม่กี่วันเรามาดูใหม่โอ้โหใบน่าดูเลย วยมากเลยตอนนั้นเขาว่าไม่กี่วันนั่นบอกผมได้ไหมประมาณอีกเจ็ดวันประมาณประมาณนั้นนะคันไปแล้วเจ็ดวันปัญหาครั้งแรกตอนนั้นอะตอนที่เรายังยังไม่เจอปัญหาที่เจอเป็นเรื่องโรคเรื่องไผ่ข้เจ็บอะไรของต้นไม้เป็นอะไรครับเป็นเป็นโรคครับโรคเชื้อราครับเป็นโรคเชื้อราก็รู้กิ่งกิ่งแห้งกิ่งแห้งครับเชื้อราเชื้อรากิ่งแห้งนี่มันเป็นมาตั้งแต่เรียกว่าต่อเนื่องมาตลอดต่อเนื่องเลยตลอดครับจนมทถ่งตายไป ครึ่งสวนกว่าครับตายไปร้อยห้าสิบต้นครับร้อยห้าสิบต้นครับแล้วเราลงทุนไปเท่าไหร่ครับตอนนั้นอ่ะปีปีแรกที่ลงทุนไปประมาณแปดแสนต่อปีครับหมายความเฉพาะผิ่งพันธุ์นี่นะแล้วการดูแลรักษาเนี่ยหรือไงเรียว่าการรักษาครับลงทุนไปแปดแสนต่อปีครับต่อปีลงทุนมาสองปีครับปีหกสามน่ะเรากำลเก็บผลผลิตจากคู่หูครั้งแรกถูกไหมครับตอนนั้นน่ะเราใช้คู่หูเนี่ยแล้วเริ่มใช้ยังไงครับหนึ่งลิตรต่อน้ำสองพันลิตร กับหนึ่งซองตอนน้ำหนึ่งพันลิตรครับอ๋อนี่นี่หนึ่งลิตรนี่ครับน้ำสองพันลิตรครับหนึ่งซองหนึ่งซองค่ะใส่ไปในน้ำหนึ่งพันลิตรหนึ่งพันลิตรอ๋อเราใช้อะไรผสมไะไม่ผสมครับคนสองยางนี่นะครับล้วนๆเลยครับและหลังจากที่เราใช้ไปเนี่ยแล้วเรามีโรคที่เราเคยว่าเมื่อกี้ว่ากิ่งแห้งอะไรต่างๆนะมันเป็นยังไงบ้างไม่มีครับไม่มีโรคเลยครับตอนนี้ปัจจุบันนี้ไม่มีเลยครับจากที่มาดูนี่ก็ไม่มีแผลแห้งใบ มันเขียวได้ผลผลิตดกมากปีนี้ได้นี่ก็คือว่าผลของการใช้เวอร์แพนก็เป็นผลผลิตของปีนี้ทั้งหมดถูกไหมครับครับผมพี่จะมีนัดการเก็บผลผลิตเนี่ยตอนไหนครับประมาณสิ้นเดือนเมษายนนี่ครับสิ้นเดือนเมษายนนี่ถือว่าเป็นการเก็บผลผลิตครั้งแรกเลยใช่ไหมครับครั้งที่สองครับครั้งที่สองแล้วอ๋อนี่ผมมานี่มีการตัดไปครั้งแรกแล้วตัดไปแล้วครับตัดไปครั้งแรกนั่นตัดไปวันที่สิบเก้าครับสิบเก้าเมษายนครับ ตอนนั้นแนะร้อยต้นที่ออกผลผลิตเนี่ยเราตัดไปแล้วกี่ตันครับห้าตันกว่าครับห้าตันกว่าแล้วนะครับตอนนี้มันเหลืออยู่อีกกี่ตันประมาณสามสิบตันได้ครับเห็นเมื่อกี้ตอนผมเกิดไว้ตอนต้นนะ่ะเป็นความจริงไหมเป็นครับต้นละสองร้อยห้าสิบลูกต้นหนึ่งนี้นะครับสองร้อยลูกมี 170, มร้อยเจ็ดสิบแปดสิบมีขั้นต่ำเลยกี่ลูกคะขั้นต่ำก็อยู่มาร้อยสามสิบคือตัวเล็กครับดังนั้นแล้วถ้าเราเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบผลต่อต้น ก็น่าจะเป็นไปได้ถูกไหมครับครับพอเราหลังจากที่เราค้ <c oughs> นไปแล้วนะ่ะพอที่เราดูแลเนี่ยนะแล้วพี่กุ้งเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงต้นสมบูรณ์ใบสมบูรณ์ดีครับคาว่าสมบูรณ์ของพี่กุ้งคืออะไรฮะใบหนาใบเขียวใบใหญ่ครับโลกไม่มีระบบหลากสมบูรณ์ครับกินหลาขาว ลากขาวนี่มันเป็นยังไงเออผมเพิ่งได้ยินว่าลากขาวนี่มันยังไงเป็นเป็นลากฝอยครับลากในพุ่มตรงในพุ่มครับอ๋อลากฝอยมันจะเป็นสีขาวขาวขึ้นมาใหม่ครับเรียกว่าการแตกลากดีมากดีมากครับกินอาหารทางดินครับลำต้นเหรอคะลำต้นลำต้นสมบูรณ์ใหญ่เขียวครับเขียวโลกไม่มีเวลาลมอะไรโยกมาอะไรเนี่ยความแข็งแรงของกิ่งของก้านเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเมื่อก่อนมันก็ฮักครับมันกรอบทุกวันนี้มันก็เหนียวครับเพราะเราก็ทำไว้หลายอย่างเนาะ แล้วขั้วลูกล่ะครับเวลาที่เขามาตัดมาอะไรนี่เขาเขาบอกไหมว่าขั้วของผลของเราต่อต้นนี่เป็นยังไงผลขั้วใหญ่ครับลูกใหญ่น้ําหนักดีครับแล้วอย่างตอนตอนช่วงที่เขารัดอ่อนกันะคะที่นี่เจอปัญหาอะไรบ้างปะคะไม่ไม่เจอครับถึงใบอ่อนจะออกมาก็ไม่มีปัญหาครับอ๋อมันออกตามปกติของมันครับค่ะแต่ก็คือไม่ร่วงไม่ร่วงครับค่ะพ่นทุกกี่วันนะคะปกติเจ็ดวันถึงสิบวันเจ็ดวันถึงสิบวันที่ทิ้งไว้ลูกขนาดนี้ทําไมถึงคิดยังไงคะตอนแรกเลยคุณคิดยังไงคะ ถ้าเป็นที่สวนื่อื่นเขาอาจจะไม่ค่อยกล้ากันเพราะมันร้อยกว่าไงถ้าสิบปีมันอาจจะแบบสักร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะอันนี้แบบคือร้อยกว่าเป็นสองร้อยก็มีอะไรเงี้ยสองร้อยห้าสิบลูกก็มีคิดคิดยังไงคะออนนี้ลองใช่ดูครับลองยาว่ะดีมันดีจริงไหมก็าดีจริงเราต้องติดอยู่ทุกลูกอันนี้คิดว่าลองไม่เคยวันลองแล้วก็ได้ดีจริงๆกับตัดสินใจแล้วมัมไม่มีอราจะเสียแล้วออย่างพี่น้องเกษตรกรครับข้างหลังผมนี่นะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับที่มายืนตรงนี้ นี่คือต้นป่าดิษฐ์นะครับว่านี่คือ250ผลเห็นว่าวันแรกคนมามัดระยงระยางเนี่ยหัวแทบถลอกแตกกันไปหลายคนใช่ครับเพราะอะไรครับมันลูกมันเยอะครับลูกมันเยอะมันเบียดครับมันแน่นเป็นพวงเป็นพวงก็มีอ่าเนี่ยค่ะที่แล้วพูดถึงทุเรียนพวงแล้วหนอนอะไรเงี้ยคะมีไหมคะเวลาลูกมันชิดกันในอดีตเนี่ยมันก็จะมีหนอนมีอะไรที่มันเจาะลูกเป็นมีไหมคะไม่ไม่มีครับไม่มีเมื่อก่อนเป็นเยู่เมื่อก่อนนี่เยอะครับตอนนี้มมีมีก็มีน้อยครับตัวน้อยมาก เห็นบอกว่าพอเก็บเสร็จจะต้องอะไรนะเขาเรียกล้างใบล้างใบเก่าที่เขาทํายังไงอะคะมันยังไงเรื่องล้างใบเก่าล้างใบใหม่เนี่ยคือล้างใบเก่าทีงคือใบเก่าเนี่ยมันเลี้ยงลูกไว้เยอะแล้วปีนี้ถ้าเรื่องปีหน้าไปมันคงไม่ถึงมีปัญหาไปอ่อนแน่ใบจะร่วงลูกจะล้วงไปมันก็มีอายุของมันใช่ไหมคะแล้วก็พ่นยาเนี่ยก็ใบก็รุดครับ นนมันก็มีอายุของมันครับของกรัทิ้งที่ัดทิ้งก่อนที่จะเป็นดอกปีนาครับทำดอกปีนาอ๋อแล้วก็ลรวค่อยฟื้นฟูใหม่ค่อยสร้างใบใหม่ใช่ครับ<า>แล้วเราจะสร้างด้วยอะไรครับตอน<า>นั้นเราสร้างด้วยคู่หูใช่คู่หูขีดตลอดนี่แหละครับใบใหม่สมบูรณ์ใบเกา่าต้องทิ้งครับทรรมชายของต้นไม้โอ้หนี่ก็ถเป็นเทคนิคของพี่กุ้งเลยครับเป็นเทคนิคแต่ว่าในช่วงที่เขาทิ้งใบอะไรหมดอ่ะเขาล้างใบเขาก็ต้องใช้คู่หูเพื่อเพื่อสร้างสร้างใบใหม่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆรพี่นอกเกษตรกรฟังตรงนี้ให้ดีนะครับ เพราะคือหมายความว่าต้องใช้อย่างต่อเนื่องถูกไหมครับต่อเนื่องครับถ้าเจ็ดวันก็ต้องเจ็ดวันสมําเสมอไปสิบห้าวันก็ต้องสิบห้าวันสมําเสมอไปอย่างนี้ถูกไหมครับถูกครับอ๋อดังนั้นท่านอย่าทิ้งระยะเวลาคืออย่าหยุดใช้อย่าหยุดใช้ค่ะเมื่อสมัยก่อนนะคะก่อนที่จะมาเจอคู่หูเนี่ยใช้พวกสารพวกเคมีต่างๆอ่ะในสวนเนี่ยเราต้องใช้อะไรบ้างคะเช่นฮอร์โมนเช่นจับใบเช่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกทุกอย่างครับฮอร์โมนผวกโลาระผวกเคมีผวกปุ๋ยพวก ทุกอย่างกีบตาทานน่แล้วทำให้ดินเสียครับต้นเราเน่าทีกอย่างได้คะเนี่ยประมาณสักกี่อย่างครับผสมทิ้งกันข้างละเจ็ดแปดอย่างนะครับโแต่ทุกคนนี่ใช่อย่างเดียวคือวบอแพแนเบอร์แคนครับคำว่าจุกจิกก็หายไปหายไปครับไม่ต้องไปคิดมากเราทางดินก็ยังใช้อยู่ใช่อยู่ครับแล้วก็อย่างฮอร์โมนต่างๆก็คือไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ใช้เลยครับใช่แต่วบอแพแนอย่างเดียวครับแล้วพวกยาล่ะคะยาฆ่าแมลงยาฆ่าเพวกนี้คะยาฆ่าแมลงใช่ปังนตามปกติครับแต่เทคนิคคือผมใช่คือหมายว่าผมแยกพ่นครับแยกพ่นอ่า สาเหตุฮอร์โมนพวกยาข้ามาแมงนี่มันมันฆ่าอย่นี้เลยครับมันจะมาจะเข้าไปไม่ได้มันจะมีผลเสียอยู่ครับป,ปกติฮอร์โมนจะกินช่วงเช้าครับช่วงบ่ายจะเป็นพวกมแมลงครับพวกหนอนพวกเชื้อราคนยาคือแยกคนดีกว่าครับจะได้ผลครับกว่าจะได้ผลทุเรียนอย่างเนี้ยห<ช>ลังจากเก็บเกี่ยวที่แล้วแล้วเริ่มใช้เริ่มบำรุงต้นเบำรุงต้นเนี่ยเราใช้ต้นทุนไปเท่าไหร่ครับประมาณประมาณสองแสนกว่าครับแล้วตอนก่อนหน้านู้นที่บอกว่าแปดแสนกว่านั่นอะ อันนั้นใช้เคมีครับแปดแสนกว่าตอนที่ใช้แปดแสนเนี่ยผลเอเรื่องรายได้ที่ได้รับมันเป็นไงบ้างคะมันได้สัดส่วนมันเป็นไงบ้างได้น้อยครับได้ประมาณปีละสองล้านกว่าหลังจากลงทุนสองแสนครับเห็นว่าเก็บไปแล้วห้าตันครับแล้วเขาให้เรากิโลละเท่าไหร่ครับร้อยสิบห้าบาททุกลูกครับถั่วเฉลี่ยแล้วลูกเล็กลูกใหญ่ตกประมาณสามกิโลครับสามกิโลนี่ก็มาตรฐานสิครับมีใครเข้ามาดูสวนพี่ไหมเข้าครับเข้ามาชมสวนหรือไมชมครับชมบ้าง ใบสวยลูกใหญ่ดกดีครับพี่ชายมาสวนทองบุรพาแล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยลูกมันเยอะทำไมไม่ตัดทิ้งมากเขากลัวว่าต้นจะเลี้ยงลูกไม่ไหวะจะไม่ผ่านนะจะไม่เข้ากล่องไม่ได้ะจะไม่ถึงนะสามโลเขา่านะเพราะว่าถ้ามันกิโลเดียวกิโลฝานี่มันป๊อกแป๊กหมดเขาบอกกิง จะตายแล้วก็เดี๋ยวใบหล่นเลี้ยงลูกไม่ไหวแต่ไม่ใช่เลยถึใบเต็มต้นเลยใบตอนนี้ก็อพ้อมเลยตัดลูกแล้วยังพพ้อมเลยใบอ่ะใบเก่าไม่ทิ้งแล้วก็ใบใหม่ก็ยังยังเกิดมาก็เต็มสมบูรณ์เหมือนเดิมก็ต้องทดสอบอ่ะเราใช้เต็มที่แล้วเราต้องทดสอบไว้เลยบอกไม่ต้องตัดจั่งคนงานเลยไม่ต้องตัดเออห้ามดูซิว่าเราก็ใช้เต็มที่ลรวดูไหมต่ไม่เพราะว่าใบแล้วก็สมบูรณ์ด้วยค่ะแล้วสรุปแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้ลูกมันขนาดมัน หกโลห้าหกตัดลูกออกไปก็เหมือนทุเรียนที่พร้อมที่จะมีใหม่ได้พร้อมที่จะไปไปได้อีกเลยได้เลยดูต้นไม่มีหนอนไม่มีแผลไม่มีอืมจากที่ก่อนนู้นนึงเหลืองจะตายพายหมดแล้วชาวบ้านแถวเนี้ยรู้หมดนะผู้ใหญ่คูณยังรู้เลยได้นะผู้ใหญ่คูณยังรู้เลยว่าตายหมดสวนไม่เหลือแน่คุแล้วคนลูกเลยเนี่ยเออคิดว่าใครก็ว่าตายหมดแล้ว จนพี่สะพ้ายตอนนี้จะเอาแล้วเนี่ยจะเอาแล้วจะเอายานต้นนี้แล้วตอนนี้เห็นอยู่ต้นหนึ่งก็คือว่าตรงนู้นนะคะที่สภาพเขาคือกําลังกําลังออกใบกําลังแตกใบกาลังฟื้นขึ้นมาอันนี้คือแสดงว่าต้นนี้มันแย่ที่สุดเลยปะคะแย่ครับแย่ที่สุดแล้วครับอ๋อแต่มีลูกแล้วใช่ไหมมีลูกด้วยใช่ไหมมีครับตัดไปคนนึงแล้วด้วยนี่มีอีกนที่สองอีกแล้วคนงานจะค่นทิ้งไม่ให้คนออกตลอดเอายามาฉีดก่อนอ่ามาฉีดก่อนอคู่หูมาฉีดก่อนฉีดก่อนฟื้นแล้วไปดูเลย พอเห็นผลว่าเราเป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวพงเอาแล้วปีนี้มองดูปีนี้ขอไปช่วงที่ว่าเขาเป็นลูกแล้วเลยไม่กล้าลองเขาดูว่าถ้าปีนี้ได้คิดไว้ในใจเนี่ยห้าสิบตันบวกเพราะว่าเขามาเหมาหกล้านไม่ปล่อยโอ้ลงของจีนมาฟ้ามเลยทุกลูกแล้วแต่อราคานี่ฉลังเฉลยละหกหกล้านไม่ปล่อยเพราะว่าเราตีว่ายังไงก็ห้าสิบตันบวกเพราะว่าเริ่มเริ่มปุ๊บ พอเราฉีดไปปั๊บนะ่ยนะจากที่ว่าดอกที่ออกนะ่ะติดติดลูกทุกลูกเลยแล้วเขียวแล้วก็เริ่มเริ่มออกแบบเป็นลูกเท่าลูกไข่ลูกหมากนี่เขียวแล้วก็งงวงนี่ยาวใ,ใหญ่ออกมาเลยเห็นแล้วว่าสมบูรณ์ทุกลูกผมอยากจะบอกให้พี่ทั้งสองท่านเอาท่านแรกก่อนดีกว่าใ,ให้พี่กุ้งได้ฝากพี่น้องเกษตรกร,กร,กรที่ก,รกรําลังครับพี่น้องเกษตรกรที่กําลังดูอยู่หยุดมื่อกำลังใจครับตรงนี้ขอให้ขยันขึ้นมาใช้ยา พวกแผ่นดีฝาล,ลบเลี่ยงสารเคมีครับพี่ลาดครับอของพี่ลาดเนี่ยในฐานะที่ว่ามันมีความปื้มปิ่มปิติกับ,กบผลิตภัณฑ์คู่หูอย่างไรบอกพี่น้องเกษตรกรครับใช้ตัวนี้แล้วต้นเทตายก็ฟื้นผลผล,ผลิตได้มากเรามองแล้วว่าทําให้เราหลุดหนี้หลุดสินได้ภูมิใจยาตัวนี้มากจะใช้ตัวนี้ตลอดเลยดีมากสุดยอดมากครับภูมิใจนะครับจะใช้ยาตัวนี้ตลอด คำว่ายาตัวนี้ก็คือนี่นะครับเวอร์แพนเวอร์แพนเกษตรนี่หันหน้าให้เห็นชัดๆกันคู่หูมาศจัยนที่พี่น้องรู้จักกันดีนะครับวันนี้มิเซอร์เวอร์แพนมิเซอร์เกษตรยั่งยืนและหญิงเกษตรซึ่งได้มาดูแลมาตรวจสอบพร้อมทั้งมาให้กําลังใจที่พี่น้องเกษตรกรจะได้มีเครื่องมือดีๆปัจจัยสาคัญคู่หูมัสจรย์ใช้กันนะครับวันนี้ภูมิใจจริงๆกับที่แห่งนี้พร้อมแล้วผมขออนุญาตลาพี่น้องเกษตรกรไปก่อนวันนี้เราทั้ง4ี่ ขออนุญาตสวัสดีครับสวัสดีเช้วาวัวแพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยหมดนี้